สวัสดีพี่น้องมาทำกับข้าวกินกัน เหมือนเดิมพี่น้อง นี่สับปะรดศรีราชานะ โอ้โหแล้วใช้ต้องไปซื้อที่แมคโครพี่น้องไง หัวหนึ่งสี่สิบบาท นี่หมูสามชั้น ซื้อจากแมคโครเหมือนกันหั่นชิ้นใหญ่ๆไว้พอดีคำเนี่ยพี่น้องแล้วใช้บีบน้ำ สับปะรดเนี่ยใส่หมักไว้ในนี้นะเพื่อจะให้มัน เปื่อยไวๆมีรากผักชีกระเทียม พริกไทยแต่ไทยบุบๆนะไม่ตำแหลกนะเอาแบบบุบๆเนี่ยบุบๆพอแตก เดี๋ยววันนี้จะมากินอาหารโบราณกันพี่น้อง ต้มสับปะรดหมูสามชั้น ต้มแบบบ้านๆมีแค่นี้เลย ไป มีแค่นี้เลยพี่น้องไม่ต้องใส่อย่างอื่น มาเดี๋ยวจะใช้เอากระเทียมเจียวออกก่อน เดี๋ยวจะใช้ผัดอะไรกระทะก่อนแล้วเอาไปใส่หม้อ อ่ะ รากผักชีกระเทียมพริกไทย ผัดไปเลยพี่น้อง ผัดให้มันหอมหน่อยพี่น้องเดี๋ยวไปต้มแล้วโอ้โห หอมเลยอ่ะรสชื่นใจเลย วันนี้กินกับข้าวโบราณกันพี่น้องเนี่ย ต้มสับปะรด ไม่ต้องไปใส่อะไรอื่นเลยหมูสามชั้นผัด สามเกยหอมเนี่ยเอาหมูลงไปผัด เสร็จแล้วก็เอาไปใส่ในหม้อ แล้วสับปะรดใส่เคี่ยวโอ้โหแค่นั้นเลยจบ มาเอาหมูสามชั้นลงไปผัดเลยพี่น้อง ผัดให้หอมไม่ คือว่าให้มันเป็นจับตัว อืม ผัดงี้ไม่ต้องไปยังไม่ต้องไปใส่อะไรนะพี่น้อง เนี่ยบางคนเขาก็ไม่ผัดเขาก็ไม่ใส่เลยบางคนเขาก็ผัดแต่ตาชัยชอบว่า ผัดให้มันหอมไง ให้หมูเหมือมันจับเป็นก้อนให้ดีเลยพี่น้อง แล้วเดี๋ยวไปใส่หม้อต้มมัน โอ้ เนี่ยมันก็หอมไงหอมรากผักชี กระเทียมพริกไทยน้องเนี่ยเอาเป็นก้อนๆเงี้ยพอแล้ว เดี๋ยวจะใช้ถ่ายใส่หม้อหม้อจะใช้ต้มต้มน้ำให้ข้างๆเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวไปถ่ายใส่หม้อนู่นต้มกัน อืม หอมมากเลยพี่น้องแต่ใช้ยังไม่ได้ปรุงเลยเลยนะ สับปะรดก็ยังไม่ได้ใส่นี่อืมเดี๋ยวให้หมูสุกไปสักห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้องค่อยใส่สับปะรดกัน ใส่สับปะรดแล้วมาชิมไม่ได้เลยเพราะสับปะรดเนี่ยออกหวานนิดนึงพี่น้องเปรี้ยวออกหวาน สับปะรดศรีราชา จะใช้ไปซื้อจากแมคโคร อืม ออกหวานอมเปรี้ยว งั้นต้องใส่สับปะรดไปสักพักนึง ให้สับปะรดมันออก รสชาติมันออกมาก่อนแล้วเราค่อยปรุงให้ จะได้รู้ว่ารสชาติมันเป็นไงเปรี้ยวเค็มหวานไง โอ้โหหอมมากเลยน้องไหม อืมดูนัวเลย เดี๋ยวจะใช้เค้กหน่อย ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้อง ได้ที่แล้ว มาใส่สับปะรดไปเลยพี่น้อง ใส่สับปะรดไปเดี๋ยวมันก็เปื่อย น้ำน้อยไปไหม จะใช้เติมน้ำหน่อยพี่น้อง ซดน้ำโล่งๆ ใช้เติมเกลือหน่อย เกลืออย่างเดียวก่อนนะพี่น้อง ไปเดี๋ยวให้มันเดือดอีกรอบ แล้วมาชิมน้ำมันว่ารสชาติเป็นไง โอ้ยเดือดพล่านเลยพี่น้อง มาเดี๋ยวจะใช้ชิมหน่อยว่า มีรสอะไรบ้างเปรี้ยวหรือไหมหวานไหม อืมพี่น้องให้ดูเนี่ย อืม ให้ใช้ชิมหน่อย จะใช้ใส่น้ำตาลไหมเนาะ เกลือ น้ำปลาหน่อยพี่น้อง รสดี อืม ผงชูรสช้อนหนึ่งพี่น้อง บางคนก็ใส่กุ้งแห้งบางคนใส่กะปิแล้วแต่สูตรใครสูตรมันพี่น้องแล้วแต่ตามแต่ละบ้านกินไม่เหมือนกันพี่น้อง จะใช้ก็เอาแค่นี้พอ ซดน้ำโล่งๆพี่น้อง แต่นี้ก็หรูแล้ว เด็กรุ่นใหม่ไม่กินกันนะพี่น้องนะ โอ้ใช่ได้ได้เลย อืม ได้เลยรสนี้เลย อืมพี่น้องดูเนี่ย เดี๋ยวให้หมูไปเปื่อยสักหน่อย เคี่ยวไปเรื่อยๆดูกัน น่าจะได้แล้วพี่น้อง โอ้โห เบาไฟ โอ้โหเปื่อยแล้วพี่น้อง เปื่อยเลย ได้แล้วได้แล้ว ชิมน้ำอีกรอบ น้ำงวดเลยพี่น้องไง กินเย็นนี้มือเท้าอีกมือปิดไฟเลยพี่น้อง ต้นหอมมะขี นี่เลย มาเดี๋ยวถ้าใช้ตักใส่ชาใส่จานในชามดีกว่าพี่น้อง ตักใส่ชามให้ดู นี่เลยพี่น้องกระเทียมเจียว แต่ใช้ก็ขาดไม่ได้พี่น้องคนอื่นก็ไม่ใส่นะแต่ใช้ใส่เดี๋ยวเวลากินก็อยากกินเผ็ดๆก็ ตักลูกโดดเข้าไปด้วยนี่สูตรตาชัยเลยพี่น้อง ต้มมะระ หมูสามชั้นพี่น้องไปเดี๋ยวดูกันใกล้ๆเลย เสร็จเรียบร้อยพี่น้องต้ม ไหนจะได้ครับเมื่อกี้บอกต้มมะระ ต้มสับปะรดกับหมูสามชั้นพี่น้องโอ้โหหมูสามชั้นนี่เปื่อยๆเลย ถ้าใช้โรยด้วยต้นหอมผักชีกระเทียมเจียวนี่สำหรับตาชัยนะพี่น้องคนอื่นก็ไม่ใส่กันนะพริกขี้หนูเนี่ย สำหรับตาชัยเนี่ยสดร้อนๆอยากกินเผ็ดก็ ตักพริกขี้หนูเข้าไปด้วยพี่น้องโอ้โห คนอื่นก็ไม่ใส่กันนะขอบอกก่อน ว่าตาชัยใส่พริกขี้หนูทำไมเพราะตาชัยชอบไง สดโล่งๆร้อนๆเรามีพริกขี้หนูเคี้ยวเข้าไปด้วยนี่โอ้โหสุดยอด ไปทำกินกันดูพี่น้องกับข้าวง่ายๆตาชัยมีหนวดวันนี้กินต้มสับปะรดกับหมูสามชั้น หอมอร่อยพี่น้องขอบอก กับข้าวง่ายๆตาชัยมีหนวดขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ตาชัยขอบพระคุณมากขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญพี่น้อง สวัสดีครับ